ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน คลิปนี้มาเที่ยว ล่องแพกันพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับมาเมืองแม่ค้า
ล่องแพ
สาวสวยเมืองกาญจนบุรี
โทรศัพท์หลุดมือนี่เบิดเลยเด้นี่ ม่วนไปเนาะ ถ่ายวิว วิวสวยเว้ย
เชิญเลยครับ
อาจารย์พอเป็นพระเอกให้แน่นี่ว่า
เดี๋ยวขออนุญาต
วิวสวยเว้ย
ของเรานะแล้วก็อีกหนึ่งโต๊ะด้านนี้ครับ เลยนะครับเรียนเชิญนะฮะ
วันนี้มาล่องแพ
จับจองที่นั่งก่อนนะครับโต๊ะที่นั่งโต๊ะละแปดท่านนะครับโต๊ะละแปดท่านแปดหก เราอยู่ตรงบริเวณหน้าเมืองเมื่อกี้ก็คือตรงบริเวณแม่น้ำแคว แม่น้ำแม่กลองนะครับเดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งก็จะไหลไปบรรจบรวม
นี่ตัวตินี่ตัว
มาเลย เป็นคนกล้าเป็นคนเก๋ทั้งทีเราจะต้องมาโชว์ตัวหน่อยนี่คือผู้กล้าของเราครับที่ส่งตัวแทนขึ้นไปเดินเป็นเหมือนคนกายภาพบำบัดด้านบนนะฮะเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ปอมามอบด้านหน้าเลยนะฮะขออนุญาตให้ปอมามอบด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับนะ อ่า มาเลยครับท่านใดพร้อมมารับเลยฮะ เปลี่ยนสีซะด้วย ได้ฟรียังเรื่องมากเสียด้วย งงมากแม่อ่ะเรียนเชิญครับเชิญหนึ่งท่านเลยครับขอเสียงปรบมือ ไม่มีใครรับให้ปอผมสักคน ไม่ทันแล้วฮะ เดี๋ยวลดขั้นปอบอกลดขั้นหมดเลยนะมีผลนะฮะ เราไม่มีเพลงช้าเน้นเพลงจังหวะมันๆเร็วๆเท่านั้นนะพระอาทิตย์ตกดินหมดเมื่อ ขอเสียงปรบมือ น้ำยาล้างหัวเทปมาเช้ากันเดี๋ยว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  บอดี้สแลมครับถอดเสื้อปีนขึ้นหลังคาแพนะฮะ เพลงอะไรดีครับพี่เบียร์ ทดสอบสามสี่ ขอเสียง แล้วไงรู้จักสกลปะวะ ได้รู้ใจคำนี้แน่นะฮะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบุรีอากาศ